Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะนะครับ วันนี้เราอยู่กับ episode ที่ หก ของ พอดแคสต์ซีรีส์พิเศษที่มีชื่อว่า MaxiMICE ขับเคลื่อนอีเวนต์ไทยให้ไกลเพื่ออนาคตนะครับ โดยพอดแคสต์ซีรีส์พิเศษนี้ได้รับการสนับสนุนโดย MICE Intelligence Center จากสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือว่า ที เซป นั่นเองนะครับ อี พี นี้เป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ฟังตอนอื่นๆสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับเราพูดกันถึงเรื่องของ Mega Trend ของการจัดอีเวนต์ แล้วก็การเดินทางนะครับแล้วก็เรื่องของ Local Love นะฮะการนำวัฒนธรรมท้องถิ่นมาเป็นจุดขายนะครับ เทรนด์เรื่อง Safe Space ที่จัดงานแบบคำนึงถึงสุขภาพกายและใจของผู้เข้าร่วมงานหรือว่าเทรนด์อย่าง Green by Numbers นะครับจัดอีเวนต์อย่างไรให้ทิ้ง Carbon Footprint ให้น้อยที่สุดเป็นต้น ใน episode ส่งท้ายซีรีส์นี้เนี่ยนะครับเราจะพูดถึง Mega Trend ที่มีชื่อว่า Omnibility นะครับ ซึ่งพูดถึงการออกแบบงานอีเวนต์งานประชุมสัมมนาหรืองานแสดงสินค้าที่คนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงได้ ตั้งแต่เด็กนะครับวัยรุ่นนะครับคนทำงานผู้สูงอายุไปจนถึงผู้ที่มีความพิการผ่านการออกแบบที่เป็นสากลหรือที่เรียกว่า Universal Design นั่นเองนะครับซึ่ง เรื่อง Universal Design เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ นานาประเทศให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะบางประเทศทำได้แบบค่อนข้างสมบูรณ์แล้วเลยก็มีนะครับ Universal Design เนี่ยหรือในภาษาไทยเรียกว่าอารยสถาปัตย์เนี่ยคือการออกแบบสภาพแวดล้อมที่ให้คนทุกกลุ่มเข้าถึงได้อย่าง เท่าเทียม ไม่มีขีดจำกัดทั้งเรื่องของกายภาพนะที่เราจะนึกถึง Universal Design หรือจริงๆมันมีเรื่องอื่นอีกนะฮะเช่นเรื่องภาษา นะฮะ การจัดงานในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องพวกนี้มากนักนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยคนตระหนักรู้เรื่อง Universal Design มากขึ้นเยอะมากความเท่าเทียมความหลากหลายเป็นประเด็นที่เราพูดถึงอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ Universal Design เนี่ยได้รับความสำคัญและความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆก่อนเราจะไปดู Case Study ของงานอุตสาหกรรมไมซ์ที่ใส่ใจกับ Universal Design เนี่ยตามเทรนด์ Omnibility เนี่ยนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยกลับมาทบทวนหลักการพื้นฐานของ Universal Design ซึ่งมีเจ็ดข้อด้วยกันนะฮะ ผ่านอย่างห้องประชุมแล้วกันนะห้องประชุมเป็นของที่คนทำงานทั่วๆไปคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าห้องประชุมที่ถูกหลัก Universal Design เนี่ยมีอะไรบ้างเรานึกถึงห้องประชุมที่ทำงานเรานิดหนึ่งนะฮะข้อมูล ผมเอามาจากเว็บไซต์ เอ แอล วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะฮะ ข้อที่หนึ่งฮะ มีความเสมอภาคในการใช้งาน หรือ equitable use นะครับ ผู้ใช้งานทุกกลุ่มต้องได้สิทธิ์ในการใช้งานห้องประชุมอย่างเท่าเทียมนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องมีการออกแบบที่คำนึงถึงว่าคนที่เข้าใช้งานแต่ละกลุ่มต้องการอะไรบ้าง สามารถเข้าใช้งานได้อย่างเท่าเทียมไหมนะครับ เช่นมีลิฟต์หรือว่าทางลาดให้บริการสำหรับผู้ใช้วีลแชร์ หรือการติดตั้งลำโพงให้กระจายทั่วห้องในกรณีที่ห้องประชุมใหญ่นะฮะ มีระบบที่รองรับผู้พิการทางสายตานะครับ มีเครื่องช่วยฟังนะฮะสำหรับผู้พิการทางการได้ยินเป็นต้นนะฮะแบบนี้คือความเสมอภาคในการใช้งานนะครับ อันที่สองคือ flexibility หรือความยืดหยุ่นในการใช้งานนะฮะ คือมีตัวเลือกที่ช่วยให้ผู้ใช้งานทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงได้อย่างเสมอภาค เช่นระบบการนำเสนอข้อมูลอาจจะเลือกได้ว่าเป็นระบบภาพ ระบบเสียงนะครับ หรือระบบที่มีซับไตเติลนะฮะซึ่งก็จะตอบสนองความหลากหลายของผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ข้อที่สามคือ simplicity หรือว่าความเรียบง่ายในการใช้งาน ห้องประชุมต้องถูกออกแบบอย่างเรียบง่ายนะครับ ฟังก์ชันต้องมองเข้าใจเลยว่าจะใช้ทำอะไรไม่ซับซ้อนนะฮะ ปุ่มไม่ซับซ้อน ตัวหนังสือใหญ่ มีภาษาที่ใช้งานง่ายหรือเป็นสัญลักษณ์ที่เข้าใจได้ เช่น สมมุติว่าผู้สูงอายุเข้ามาใช้งานเนี่ย จะสามารถมองเห็นปุ่มต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างง่ายดายหรือเปล่านะครับ ข้อที่สี่คือมีข้อมูลมากพอสำหรับการใช้งานนะครับ สถานที่ต้องสื่อสารกับผู้ใช้งานอย่างครบถ้วนนะครับ ห้องประชุมต้องมีป้าย มีสัญลักษณ์นะฮะว่าอันนี้เป็นทางเข้าทางออกป้ายทางหนีไฟอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่ห้ามีความปลอดภัยนะฮะ ห้องประชุมควรออกแบบโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของคนทุกกลุ่มนะครับ เช่นตำแหน่งของผู้ใช้วีลแชร์ในห้องประชุมควรอยู่ใกล้ทางออกเป็นต้นจะได้อพยพได้สะดวกนะครับ หรือสัญญาณเตือนเนี่ยควรจะมาทั้งรูปแบบของภาพและเสียงนะฮะเพื่อรองรับผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นในกรณีที่มีสัญญาณเตือนต่างๆขึ้นมานะฮะ ข้อที่หกมีการใช้พลังงานอย่างประหยัดพูดง่ายก็คือว่าออกแบบให้ผู้ใช้งานเนี่ยนะครับไม่ต้องใช้แรงเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มใดก็ตามนะครับยกตัวอย่างกระดานที่ใช้งานหรือว่าจอที่ใช้งานต่างๆพวกนี้เนี่ยมันมันมันใช้งานได้ง่ายไหมหรือประตูอัตโนมัติอะไรแบบนี้นะฮะก็สามารถเข้าอยู่ในข้อนี้ได้ หรือข้อข้อที่เจ็ดนะครับมีขนาดและพื้นที่เข้าถึงได้ง่ายนะฮะถ้าเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่นะฮะก็อาจจะมีโต๊ะเลคเชอร์แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งผู้ใช้ที่ถนัดซ้ายหรือถนัดขวาเป็นต้นแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นหลักการคร่าวๆเจ็ดข้อของการออกแบบ Universal Design นะครับซึ่งความเชื่อของ Universal Design ก็คือว่าหากเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม สังคมจะเท่าทันได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะฮะมาถึงตรงนี้เนี่ยผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมไมซ์บางคนอาจจะสงสัยว่าเราต้องจัดงานตามหลัก Universal Design จริงๆหรือเปล่าจำเป็นไหมนะฮะก็ต้องบอกว่าจำเป็นนะฮะแล้วก็จะจำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยถ้าหากว่าเรามองดูอ่ะอย่างในประเทศไทยเนี่ยนะฮะประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสมบูรณ์ก็คือมีประชากรอายุมากกว่าหกสิบปีเนี่ยร้อยละยี่สิบนะฮะเราจะเพิ่มไปอีกเลเวลหนึ่งนะเขาเรียกว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดนะครับอันนี้ เร็วๆนี้นะฮะอีกไม่กี่ปีเนี่ยนะครับเราจะมีประชากรอายุมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับร้อยละยี่สิบแปดของประชากรทั้งหมดดังนั้นเหตุนี้เนี่ยจึงเป็นหนึ่งในสาเหตุแล้วกันนะที่เราเองควรจะนำนำแนวคิดเรื่อง Universal Design มาปรับใช้ในทุกๆการออกแบบมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ผมยังไม่พูดถึงว่าถ้าเราต้องการจัดงานที่จะมีผู้เข้าร่วมงานจากทั่วโลกเนี่ยประเด็นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยนะฮะ เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากจริงๆถ้าใครได้มีโอกาสเดินทางมาต่างประเทศเนี่ยจะเห็นว่า เรามีเราเห็น Universal Design เอ่อทุกที่เลยนะครับตั้งแต่รถเมล์นะรถเมล์เนี่ยนั่งรถเข็นก็ขึ้นได้สบายๆเมืองไทยเนี่ยยากมากนะฮะอันนี้เรายังหรือว่าทางเดินต่างๆเนี่ยนะครับอันนึงเวลาเราจะพูดถึงเรื่องการเดินทางนะ Universal Design มันมีหลายมุมแต่ว่าสมมติว่าพูดถึงเรื่องการใช้วีลแชร์แล้วกัน นะฮะ ลองง่ายๆก็ได้ครับ ว่า คือถ้าเกิดเราอยากทดสอบนะฮะว่าที่ประเทศเนี่ยเขาคิดเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะผมมีวิธีทดสอบหนึ่งที่ผมชอบใช้เวลาไปไปเมืองใหม่ๆนะฮะก็คือเอากระเป๋าลากแล้วลองลากกระเป๋าดู แล้วเราลากมันโดยไม่ต้องยกกระเป๋าเลยได้ไหมถ้าได้นะครับคือไม่ต้องยกเลยนะฮะไม่ต้องใช้แรงยกขึ้นมาเลยลากไปได้ตลอดเลยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไม่ได้ใช้แรงเยอะมากในการลากด้วยเนี่ย แปลว่าเออเนี่ยคือเขาคิดเรื่อง Universal Design มาหมายความว่าเขามีทางลาดในทุกถนนนะฮะรถเมล์มีทางที่มาเชื่อมกับฟุตบาทนะครับเอ่อเลเวลการขึ้นรถไฟเป็นเลเวลเดียวกันกับชานชาลาอะไรประเภททำนองนี้นะฮะทางชันทางลาดต่างๆไม่ชันจนเกินไป คือบางบางที่มีทางลาดนะฮะแต่ว่าชันมากคือมันเอารถเข็นขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเป็นวิธีการอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเออก็น่าสนใจดีนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างงานที่ใช้หลักการ Universal Design เนี่ยมาจัดนะฮะว่าเขาทำกันยังไงบ้างนะครับตัวอย่างแรกคือ Just So Festival งานกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับครอบครัวนะครับเป็นงานที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นกิจกรรมกลางแจ้งที่คนทุกกลุ่มเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมมากที่สุดในสหราชอาณาจักรเลยนะครับ โดยในงานเนี่ยมีการจัดเตรียมพื้นที่และนวัตกรรมต่างๆเพื่อตอบสนองกลุ่มคนที่หลากหลายนะครับเช่นจัด Quiet Space นะครับอันนี้เป็นพื้นที่สำหรับผ่อนคลายและไร้เสียงรบกวนนะครับอันนี้สำหรับผู้บกพร่องทางการเรียนรู้หรือว่าออทิสติกนะครับซึ่งโดยธรรมชาติของพวกเขาเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบ overwhelm เวลาเจอผู้คนหรือว่าสิ่งเร้าจำนวนมากนะครับ อันที่สองก็คือมีทางลาดแล้วก็ป้ายบอกพื้นที่สำหรับวีลแชร์นะครับอันที่สามมีการฝึกอบรมพนักงานให้เข้าใจผู้พิการในด้านต่างๆอันที่สี่มีการสร้าง request คนติดตามนะฮะหรือว่า assistant สำหรับคนที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษได้นะครับอันที่ห้าอันนี้ผมชอบมากเลยนะฮะมีการให้เข้าถึงงานแบบ virtual ก่อนถึง วันงานจริงๆสำหรับผู้พิการที่อยากวางแผนและทำความคุ้นเคยว่าอะไรอยู่ตรงไหนสถานที่ต่างๆก่อนนะครับ เอ่อหกนะฮะมี charging point สำหรับ charge wheelchair และอุปกรณ์อื่นๆนะครับเจ็ดมีสุนัขนำทางบริการสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับ และแปดมีการห้ามใช้ไฟกระพริบในการแสดงเพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคลมชักนะฮะหรือคนที่เป็นออทิสติกเป็นต้นเนี่ยนะครับ อันเนี้ย ก็ไม่มีการใช้ไฟกระพริบในการแสดงนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าอันนี้เป็นงานที่ได้รับการยกย่องเลยว่าเป็นงานที่เข้าถึงได้มากที่สุดนะฮะในสหราชอาณาจักรเลยนะครับ ก็เป็นการคิดรอบด้านจริงๆ ตัวอย่างที่สองเนี่ยคือ Maverick Concert นะฮะเทศกาลดนตรี Chamber Orchestra นะฮะหรือว่าวง Orchestra ขนาดเล็กนั่นเอง นี่จัดขึ้นที่นิวยอร์กนะครับในงานเนี่ยก็ออกแบบสถานที่ที่จัดงานให้อำนวยความสะดวกแก่คนทุกกลุ่มอย่างเต็มที่นะครับเช่นมีทางแยก เข้านะฮะสำหรับผู้พิการนะครับมีที่จอดรถสำหรับผู้พิการซึ่งอยู่ใกล้กับประตูทางเข้า มีที่นั่งสำหรับผู้ใช้วีลแชร์มีอุปกรณ์ช่วยฟังสำหรับผู้ที่บกพร่องทางการได้ยิน รวมไปถึงการอนุญาตให้นำสัตว์ช่วยเหลือของผู้พิการเข้ามาในงานได้นะฮะ พอคำนึงถึงคนทุกกลุ่มเช่นนี้เนี่ยก็จะดึงดูดผู้คนได้มากขึ้นมีผู้เข้าร่วมงานมากขึ้นแล้วก็ได้รับความประทับใจกลับไปพร้อมๆกันนะครับ เรามาดูงานที่สหราชอาณาจักรกันอีกสักงานหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นงาน London Olympics แล้วก็ Paralympics ในปี สองพันสิบสอง นะครับซึ่งก็เป็นงานที่ทุกคนยกย่องว่าเข้าถึงได้เท่าเทียมสำหรับคนทุกกลุ่มมากๆนะฮะเรียกได้ว่าเป็น the most accessible Olympic เลยก็ว่าได้นะครับ เรามาดูบทเรียนจากงานนี้กันนะครับว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับที่รู้ว่าตัวเองจะได้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเนี่ยอังกฤษก็เริ่มวางแผนพัฒนาให้ลอนดอนโอลิมปิกเป็นงานโอลิมปิกที่เข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมมากกว่าโอลิมปิกครั้งไหนๆนะครับ และแน่นอนว่าขั้นตอนเหล่านี้จะต้องเป็นการพัฒนาในตัวเมืองลอนดอนเองด้วยนะฮะคือมันต้องเป็นเมืองด้วยไม่ใช่แค่เฉพาะสถานที่จัดงานก็ต้องทำให้ลอนดอนเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุดเช่นกันนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะเพราะว่า ผู้จัดงานก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาร่วมงานบ้างนะฮะเราก็จะต้องมีอุปกรณ์ประเภทไหนบ้างนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่น ผู้พิการที่นั่งวีลแชร์ก็มีวีลแชร์หลากหลายประเภทตั้งแต่แบบไฟฟ้าแบบ manual หรือแบบสกูตเตอร์นะฮะ แถมการปรับปรุงครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะต้องรองรับคนที่เข้าร่วมงานเยอะมากๆในปี สองพันสิบสอง ให้ได้แล้วเนี่ย ก็ต้องปรับกลับมารองรับจำนวนคนปกติในช่วงเวลาหลังจากนั้นได้ด้วยเรียกว่าต้องยืดหยุ่นมากๆเลยนะฮะ ซึ่งก็เป็นความท้าทายอย่างมากนะฮะ แล้วหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ของระบบการเดินทางคมนาคมของลอนดอนเช่นรถไฟใต้ดินเนี่ย ที่เราเรียกว่า Tube เนี่ยนะฮะมันก็เก่าแก่มากแล้วนะฮะสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม นู่นนะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับผู้พิการจำนวนมากเขาไม่ได้มั่นใจในตัวขนส่งสาธารณะของลอนดอนมากนักดังนั้นนอกจาก เปลี่ยนแปลงพื้นที่แล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงทัศนคติของผู้คนนะฮะเขาก็เลยจะต้องมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ควบคู่กันไปด้วย ถึงแม้จะมี challenge มากมายนะครับแต่ว่าลอนดอนก็สามารถปรับปรุงการเดินทางสาธารณะให้เข้าถึงได้สำหรับทุกคนนะครับมีการปู Braille block นะฮะกระเบื้องสีเหลืองๆนะฮะที่ให้ผิวสัมผัสขรุขระตรงชานชาลาเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของผู้พิการทางสายตานะครับมีการเปลี่ยนสถานีรถไฟใต้ดินกว่า หกสิบหก สถานีให้เป็น step free access นะฮะหรือว่า wheelchair friendly นะครับอย่าลืมนะฮะว่ารถไฟใต้ดินของลอนดอนเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ร้อยหกสิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับเปลี่ยนพวกนี้เนี่ยก็ถือว่า มีความท้าทายอย่างสูงทีเดียว ส่วนการขนส่ง Overground อย่างรถบัสนะฮะ แปดพันห้าร้อย คัน และแท็กซี่ สองหมื่นสองพัน คันเนี่ยนะครับ ก็มีตัวปีนฟุตบาทแบบพกพาเป็นทางลาดเล็กๆนะฮะเป็นของตัวเองนะครับเพื่อไว้ใช้บริการสำหรับผู้ใช้วีลแชร์นะครับแล้วก็จริงๆนักท่องเที่ยวที่ลากกระเป๋าหนักๆก็ใช้นี้ได้เช่นกันนะฮะ ที่สำคัญบนขนส่งสาธารณะทุกประเภททั้งใต้ดินและบนดินเนี่ยจะมีการให้ข้อมูลผ่านทั้งภาพและเสียง มี hearing induction loops นะครับหรือเทคโนโลยีการเหนี่ยวนำวงเสียงคอยเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ช่วยฟังส่งเสียงไปให้โดยตรงตัดเสียงรบกวน เวลาประกาศอะไรจะได้ยินแบบชัดเจนนะฮะผ่านตัวช่วยฟังเลย ส่วนพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวไปเยอะๆนะฮะอย่างบริเวณ South Bank Leicester Square Oxford Circus นะฮะก็ยังมีการปรับปรุงพื้นที่เข้าถึงง่ายได้ด้วยนะครับซึ่งเป็น ต้องเราว่าเป็นการปรับปรุงเมืองครั้งใหญ่เลยทีเดียวต้องถือว่าสุดยอดมากนะครับสำหรับลอนดอนโอลิมปิกที่ผ่านกระบวนการการคิดมาอย่างดี ทีนี้มาต่อกันที่งานแสดงศิลปะบ้างนะครับเคยสงสัยไหมครับว่าผู้บกพร่องทางการมองเห็นจะชื่นชมศิลปะได้อย่างไรนะฮะ เราอาจเห็นหลายๆ museum มีคำอธิบายภาพวาดเป็นตัวอักษรเบรลกันมาแล้วนะฮะแต่ตัวอย่างต่อไปของเราเนี่ยที่ Prado Museum เนี่ยเขาพัฒนาไปอีกระดับหนึ่งนะฮะ Prado Museum ที่สเปนเนี่ยมีการจัดนิทรรศการการแสดงภาพผ่านการสัมผัส ชื่อว่า Touching the Prado ซึ่งเป็นงานที่นำภาพวาดชื่อดังที่มีอยู่แล้วใน museum เนี่ยมาสร้างสรรค์ใหม่โดยใช้เทคนิคการพิมพ์คัดลอกรูปนะฮะ สร้างชิ้นงานใหม่ขึ้นมามีความนูนทำให้ ผู้บกพร่องทางการมองเห็นได้สัมผัสได้ดื่มด่ำกับศิลปะผ่านการสัมผัสนั่นเอง หรือจะเป็นหอศิลป์แห่งชาติของประเทศอังกฤษนะครับที่ตั้งอยู่ที่ลอนดอนก็ทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันนะฮะ ในอาคารจัดแสดงมีการสร้างทางลาดที่จอดรถสำหรับผู้พิการมีการปูเบรลบล็อกหรือว่าทางเท้าสำหรับผู้พิการทางสายตา มีรถเข็นคอยให้บริการมีลิฟต์มีจุดบริการน้ำสำหรับสุนัขนำทาง และยังมีโมเดลงานศิลปะที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ไม่ว่าจะบกพร่องทางการมองเห็นหรือไม่ก็ตาม ช่วยให้ประสบการณ์การเข้าชมงานศิลปะเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายอีกระดับหนึ่งนะครับ เราพูดถึงการออกแบบงานสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการหรือว่า age friendly แล้วก็ disability friendly ไปแล้วเยอะแล้วนะฮะเรามาดูตัวอย่างของงานแบบ family friendly บ้างนะฮะ เพราะว่าบางครั้งในการออกแบบกิจกรรมภายในงานประชุมสัมมนาหรืออีเวนต์เนี่ยก็ต้องคำนึงถึงความต้องการของทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในกรณีที่ผู้ปกครอง อาจจะต้องนำลูกหลานมาด้วยอาจจะต้องมีโซนสำหรับเด็กโดยเฉพาะต่างๆนานาผู้ปกครองจะได้มาร่วมงานโดยไม่ต้องกังวลนะครับ ตัวอย่างเช่น พี เค ยู Conference นะฮะ งานประชุมสัมมนาโดยองค์กรผู้ป่วยภาวะ ฟีนิลคีโตนยูเรียนะฮะที่นอกจากจะมีโซนสำหรับเด็กไว้ให้บริการแล้วเนี่ย ยังมี กิจกรรมที่จัดโดยอาสาสมัครและผู้เชี่ยวชาญให้เด็กได้ได้มาชมอีกด้วยนะครับน้องๆก็จะได้ไม่เบื่อระหว่างการประชุมนะฮะหรือว่าจะเป็นโรงหนังสำหรับเด็กซึ่งอันนี้ในไทยก็มีนะฮะ ที่ออกแบบแบบเป็น family friendly นะครับเหมาะสำหรับครอบครัวที่ลูกยังเล็กจะได้ไปดูหนังกันพร้อมหน้าเพราะว่าเด็กบางทีเนี่ยไปอยู่ในโรงหนังผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็อาจจะไม่เหมาะเขาจะเสียงดังหรืออาจจะอะไรต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยนะฮะ ก็ถ้าเป็นโรงหนังสำหรับเด็กก็จะได้ไม่กังวลเรื่องของเด็กส่งเสียงรบกวนนะครับ หรือว่าจะเป็น religious friendly นะครับการออกแบบสถานที่ที่เหมาะกับทุกศาสนา ผู้จัดงานสามารถทำได้ตั้งแต่การมีตัวเลือกอาหารและเครื่องดื่มให้คนต่างศาสนาเลือกรับประทานได้นะครับเช่นการมีเมนูฮาลาลหรือว่าเมนูมังสวิรัติ การมีพื้นที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับเช่นที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติหกสิบปีหรือว่าศูนย์ ไอ ซี ซี หาดใหญ่นะครับก็จะมีห้องละหมาดชายหญิงนะครับและห้องอาบน้ำละหมาดบริการสำหรับผู้นับถือศาสนาอิสลามโดยเฉพาะ นอกจากจะนำแนวคิด Universal Design มาใช้ในการออกแบบสถานที่และระบบขนส่งให้เข้าถึงง่ายสำหรับคนทุกกลุ่มแล้วเนี่ยเรายังสามารถนำแนวคิดนี้ มาปรับใช้ได้ตั้งแต่ต้นทางนะครับ ซึ่งก็คือการออกแบบเว็บไซต์ได้อีกด้วยนะฮะหลายคนเนี่ยอาจจะคิดถึงเรื่องของ user friendly นะครับตัวอักษรใหญ่พอไหมนะฮะ คนที่อายุสายตายาวแล้วอายุเยอะหน่อยเข้ามาอ่านรู้เรื่องหรือเปล่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับตัวอย่างเช่นโรงแรม Hilton Columbus ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ออกแบบแนวคิดของเว็บไซต์เนี่ยโดยคำนึงถึงว่าทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับโดยมีหลายหมวดให้เลือกท่องเว็บเช่น Seizure Safe Profile สำหรับคนที่เป็นลมชักนะฮะเว็บนี้จะลดพวกสีสันแสบตาการกระพริบหรือว่าการสลับภาพเร็วๆลงนะครับ Visually Impaired Profile สำหรับผู้ที่มองเห็นเรือนรางจะมีสีพื้นหลังสีตัวอักษรแล้วก็ขนาดตัวอักษรที่มันชัดมากๆนะครับ เอ ดี เอช ดี Friendly Profile สำหรับคนที่มีอาการสมาธิสั้นนะครับเว็บจะลดสิ่งรบกวนให้น้อยลงนะครับหรือว่า Blind User Profile สำหรับผู้พิการทางสายตาก็จะมีระบบเสียงอ่านสิ่งที่อยู่บนเว็บไซต์ให้ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ การออกแบบพื้นที่แสดงสินค้าเว็บไซต์งานแสดงการจัดประชุมสัมมนานอกจากจะคำนึงถึงเรื่องความสวยงามแล้วเนี่ยเทรนด์เรื่อง Omnibility แสดงให้เห็นว่ามันยังต้องการ user friendly mindset อีกด้วยนะครับ หวังว่า อี พี นี้จะช่วยผู้ประกอบการไมซ์ทั้งหลายได้ไอเดียดีๆสำหรับการจัดงานที่จะให้บริการกับคนทุกกลุ่มได้ช่วยให้ผู้ร่วมงานมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่เท่าเทียมไม่มีข้อจำกัดใดๆมาขวางกั้นนะครับหากท่านใดที่สนใจการจัดงานอีเวนต์ใหม่ๆลองย้อนดูตอนที่ หนึ่งถึงห้า ของซีรีส์นี้ได้และถ้าหากอยากปรึกษาเรื่องการจัดอีเวนต์สามารถปรึกษาทาง MICE Intelligence Center ได้ทั้งทางเว็บไซต์และ Facebook ของ MICE Intelligence Center นะครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน episode นี้ด้วย สำหรับวันนี้ Mission to the Moon ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.